บ้านเฮาพารวยสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมา ตามแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราเอ้ย มกรา สองห้าหกเจ็ด วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง ห้า หก เจ็ด เลขออกวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหกเป็นวันคู่ วันที่สิบเจ็ดเป็นวันครู จะออกวันที่ สิบเจ็ด เซียนกทม เซียนกรุงเทพ บนล่างได้พี่น้องบนล่างก็ได้มาเป็น บน บนล่าง บนล่างบ่มีเลขวิ่ง เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่มีเลขวิ่ง หลัก เนาะตัวหนังสือบ่งามอดสาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หลักสิบบน หลักสิบบน เก้า ศูนย์ หนึ่ง อันนี้คือหลักสิบบน เก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วย หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง เจ็ด แปด เก้า หลักหน่วยล่าง ที่นี่จับคู่ จับคู่กับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า จับคู่มากที่ได้เก้าคู่เต็มชุดเลยพี่น้อง แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้ ส่วนตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น ก็มีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า อันนี้คือตัวเน้นได้พี่น้องเน้นหาคู่ เพิ่นเน้นให้หาคู่ ตัวเน้น ตัวกันตัวรอง อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด เซียนกรุงเทพ บนล่าง บนล่างนี่ หลักสิบก็มีเก้า ศูนย์หนึ่งหลักหน่วยล่าง เจ็ดแปดเก้าก็คือตรงๆพี่น้องบ่ต้องกลับ คือของเพิ่นเป็นหลักสิบหลักหน่วยตรงๆบ่ต้องกลับ บนล่างบ่ต้องกลับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เพิ่นก็ เน้นให้เด่นให้หาคู่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เพิ่นก็เด่นให้อยู่หาคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สู่คน วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ขอบคุณ เซียนกรุงเทพหลายๆที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย เอาปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงาน บ้านเฮาพารวยเพชรพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม